สบายดีปะรุ่น
สบายดีเอากับแม่ใหญ่ลูกหล่ะ
สบายดี สบายดีอีแม่
สบายดีป่าลุ
สบายดี
งสบายดีพี่น้อง
วันนี้เราสิมาหาข่าวดีพี่น้องป้องปลายสุขุทุกคน
โดย อืมปีหน้ามาลูกหล่ะ
สูผัวเก่าผัวใหม่แม่ใหญ่ซ้อนอยู่นั่นน่ะมาเด้อ
โตโน่พากันลูกแม่ไปว่ายายห้องชื่อ เบิดกระลึบ
อีเอื้อย
นี่แหละมาละแม่
อืมโอ้ยไม่ลอย
ลูกสาวข่อยดิเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไว้ไว้ไว้แต่เงินได้ไว้บุญบ้านลุงกี้ลุงกี้วะ
นะเดี๋ยวเงิน เงินไปเล่นบนบ้านลุงกี้ไป
อ่ะ
ไปขี่เป็ดบ่
งานการของ
ขี่ยุบเป็ดนะลูกอันนั้นแม่นยุบเป็ดลุงกี้นะฮะทำบ่เห็น มีจักโต
อ่าบอกละบริเบิกบ่ละอะแข่งนะอืม
มีจักโต
มีได้ไปเลยแข่งกว่านะคะที่กำจะบุกเนาะ
โอ้ยใจจะคม
ดี
ได้เงินมาจากที่นี่
ขืนมา อย่าสลึงสิงลิง
ปูปูปู ไม่ใช่ มาสู้โอ้ย กูนี่หลุด
หัวน้อยมีไงซ้อนบ้างไหม
กูหลุดทั้งไงโลดได้ยินว่าข่าวดี
เนาะ อย่าตับไม่ตับตอกไปเลย
เออ คุณไอโน่ไปขางมันไง
พี่มาพี่น้อง
ได้
เออไปโลดให้ลังนางนี้
น้ำใหญ่
บอกบอกอะไรเถอะ
ล้างมึงนางเครื่องกลางนี่
หน่วยมันก็จะมานั่ง
นี่นาง
ล้างยับออกมา
อ๋อ
มันบ่เห็นเลยนี่
เออ
นี่มานั่งนี่
เออไปนั่งหากันนั่ง
เออนั่งหาแล้ว
ซื้อเฮารถ
ยับเข้ามาหามันใหญ่ไอ้โน่บทสดดอกเออ
คะแนนยีหนังซับเขานะ
เอ้ย
มันเห็น
อืม
ยับกันยับนะ
นั่งหาแล้วบอกว่าเล่นกล้องมันสิบ่ได้ คุณป้าฝากเงินมาให้
สวัสดีป้าลูก
สวัสดี
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย
คุณป้าละลายเด้
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณยาย
อ
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับ
อะไร
แต่บาแต่ว่าบักล่างนี่เราบ่ให้เป็นเงิน เราให้เอาของยันมึงเอาเงินไปซื้อมาสูบ ดูดมามาราธอน
เอาของก็เอา
อืม
อืม
เอาแนวกิน
เออ
แนวสู้กิน
เอามาเนาะ
อืม แนวสู้หมัก
เจ้า เจ้าขายไม่พออยู่
บ่มีเออบ่มีไม่ยังไม่คอยมันสิอาจจะกล้าหาก่อน
แม่พลอย ก็ไม่เห็นแหละแม่พลอย คุณป้าฝากมาให้สองหมื่นสองพันหกร้อยบาท
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณยาย
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับ
อืม
ดีใจเลย
ดีใจ
แอบยิ้ม
ลูกขอบอกหลานก็ยิ้มได้
น้องกรสองพันเอาลูกอ่ะ
หลับไหมลูกหลานหลับเงินน้ำลุง
อย่าเอาไปลูกอย่าเอานะลูกอย่าเอานะลูก
เออเออคืนเลย
สวยนะ
นะแม่จะมาหัวเลยมาแม่ถือไปให้มาลูกมาจะไปถือยัง
ของห้าหมื่นหนึ่งคุณป้าวะ
อ่ะเจ้าไว้
ห้าหมื่นหนึ่งอีเอื้อยสองพัน
ขอบคุณค่ะ
อีเอื้อยมันมันบอกเก่งเราสั่งก่อน
เดี๋ยวมันใหญ่มาเต็มเลย
แต่พอดี เป็นอีแล้วคือบ่ซื้อ
มา
อีแม่สองพัน
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ดีใจได้นะมันใหญ่
บักหลังก็สองพัน
ดีใจเด้คุณป้า
บักอ้วนก็สองพันบักโน่ก็สองพันแต่กูใส่ซุปแค่พันเดียวซุมนี้นั่น
ไอ้โน่เมื่อให้แม่แน่เมื่อให้แม่ใส่น้ำแม่คงใส่เงิน ก็ก็มีเงินใส่มันใหญ่เลย
สิให้มันค่ะสิให้มันคนละพันแหละอีกพันหนึ่งสิให้มันเอาของกิน เพราะว่าหยัง
เขาจะเอาของใส่
อืม
อืมมันจะเอา
เพราะว่าหยัง
ของใส่จะนำเด้อ
เอาของใส่เบิดนะบอก
แผบเพิบอิหยัง
เออมันจะเอา
นำไปฟอก
อ่าบัก
ของใส่บ่
เงิน
อ้วนอ่ะพันหนึ่งที่เหลือมึงก็ไปเอา
เอาของกินน้ำ
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณยาย
ของ เพราะว่ามึงน่ะกูรู้ดี มีเงินก็บ่ได้ยัง
อืม
ว่ารายเงินมานั่นนะ
เออ
เกี่ยงตับแล้ว
อ่า
ถือดิ
ส่วนบักหลังนั้นรับของไปเต็มๆสองพัน
อืม
ดีใจ
ดีใจ
อืม
ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
ไอ้ลูกทำ
ส่วนเราก็ได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ก็นี่แหละ มันก็สิเข้าพุงของมันคือเก่าแหละแม่เอ้ย
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ให้
อืม คือเรียบคือแบบว่า
น้องก้อนสองพันก้อย
บ่ได้ว่าแต่พวกมันแหมอีแม่พร้อม
เออ
คุณป้าร่างกายสุขภาพแข็งแรงรวยๆเนาะ
โดย แม่ก็บอกพระบาทแบบถ้าเด็กแบบกิน
ป
กินัจุกลงกิน
งๆกว่าเก่าเด้อคุณป้าเด้
อืมบ่ทัน
อ
ขอบคุณคุณป้าคนสวยมากๆ
อืม
คุณคุณยาย
นะค
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณ
หลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้
ยาย
ะ
อคุณป้
ทีละคนไม่ให
ป้า
า
ญ่ยั่วๆ
มากๆนะครับ
อืม
ขึ้น
นะครับแล้วนุกกสิเก็บไว้
เอา
คุณคุณ
ค่ะ
อ่าไม่ใหญ่
คุณป้าห่างไปน้อยหนึ่งนะกะหอดหิวพี่น้องแนวกินก็บ่มี
ที่ออกงาน
แม่อย่าเกาะนะลูกละ
เงินคำ ซื้อก็บ่ได้
งานสองสามงาน
เว้าตามความจริงดูเกือบตาย
ว่าตามจริง
แบ่งลุงกีนะใบหนึ่ง
อะให้ลูกกี้ได้ไหม
ลุงกีไปซื้อซุปเปอร์แมน
นี่เด้นี่
มา
อะเอาเลย
ให้ลุนจีอันหนึ่งแล้วให้ลุนจีอันหนึ่ง
ของเรา พี่น้อง
ไปไปขี่สไลเดอร์บ้านข่อย
ไปยุกีเสร็จเลยเด้อ
ยกขึ้นสี่สุคน
บุญบ้านลุงกีเลยมัน
ให้ลุนจี
เห็นไหมมาแม่แม่ถือมาเดี๋ยวหน่อยถือไปถือมานี่
หามหามยกขึ้นดูหาม
คุณป้าได้จับหอดมือหอดตีนแล้วเด้อคุณป้า
บักอ้วนบ่พอใจบ่ได้พันหนึ่งนะหึบักอ้วนบ่พอใจ
เอาไปซักกระปุ้งมืออื่นนี่มันว่า
บ่บักอ้วนนี่บ่ได้สิเอาไปสองพันนี่บ่เหลือสุดท้าย
สนุกปุ้งอยู่แซ่
สุดท้ายก็มาขอนำกูอยู่ดี
เอาบุญบ้านอามีค่ะเด้
วงเซาแป้งวะฮะ
วงดนตรี
สุดท้ายมึงก็มาขอกูอยู่ดีอ้วนเอ้ย
มือฮือมืออื่นหอกระปุ้ง
วง
ไปเดี๋ยว
ประตูประตู
ดนตรี บุญน่ะ เก็บไว้ไปบุญ
อืม
เออ
เข้าใจแล้ว
มือฮื้อนี่
อืมยังบ่ได้เฮิงเด้อตัวโน่
อืม
ก็พอดีไปบุญน่ะนะ
เออ ไปบุญสองร้อยไปให้แม่
เดี๋ยวกูสิพาเข่าสิแม่
แล้ว เสียแม่นำ
เออ
เออปันให้แม่
ออกซอยกู
เมื่อ
นำ
สิ
บุญวันนั้นปั่นคอน้ำลา
คนละลัง
เออ
สี่หรอ
คนละล่าง
อืมหนูเอาก็ออกพูละซอง
บ่แม่นหยังดอก มึงน่ะเมื่อผากเมียนซื่อๆ
เออ
แล้วก็เมื่อขอเขาของเก่าเบิดเงิน
อืม
แม่นบ่กูว่า
เงินตัวนี้คือว่าผากแม่บ่ได้
พอแล้ว
เออ
ตัวนั้นน่ะเป็นของ
เอาไปแต่งรถเนาะ
เออ
แล้วก็แม่ยาย
ไปเข้าอีกข้างจอง
บัดเงินบ่มีแล้วมันก็เที่ยวเมือง
อืม
หาเมื่อบ้านก็เมื่อแม่โลดนี่
หามอย่ากอดดิหาม หาแม่ไว้ดีๆ
มาแม่ มึงทำมึงใครละบ่
เอามาบ้านก็ได้บ่
เนี่ย
บักอ้วนมึงบ่พอใจบ่หึบ่
เอาของมาให้แม่ใหญ่
เอาของให้มีไง
เออ
อืมกาน้ำกาเสือกาเสียน่ะเด้
หั้นแหละ ของอยู่ของกิน
เอาคือกันนะ
ของกินเห็นแล้ว
อาม่าเอาไป
บ่พอใจมึงก็ต้องเอาเพราะว่ากูให้ส่ำนั้น
อืม
กูรู้ดี
ไปเอา
เงินสองพันสูน่ะบ่ได้พอคาวเด้อสิบอก
เบิด
คันให้สูไปเบิดน่ะสูสิบ่ได้หยังเมืออั่น
เดียว
แมะ
ฮะ
มันบ่ได้หยังเมือเรือนซ้ำ
บ่เหลวกลับไป
เพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปเอาของ ไปล่างลูก
อีแม่ได้เงินแต่สองพันก็ไปซื้อตั้งไม่ได้มันขึ้น
แม่เรากินตำกล้วยไปแม่ไปเฮา
โด
สนิมแล้วนี่
อหลี
ว่านี่นั่นจะไปเฮ็ดหยังเบิดหาร้อย
คันบ่เอาของนี่ มันเบิดซื่อซื่อนี่
เบิดเลยๆหาร้อย
อันนี้น่ะคือเรื่องจริงพี่น้องเอ๋ยได้ของใครแหน่นี่ได้เมือ มาไล่เอื้อย
ไหนกองไปกองมันแยกกองไปกองมัน
เออเพิ่นให้อันนะบ่มีไผมาหาบเพิ่นบ่โหน
มาม่ามาม่า
มาม่าห่าน
มาแล้วเรามากิน
ไหลเต็มเลย
ไก่เนี่ยลูกบ่ไม่เขา
อาเจ้าบ่าวขนมดีไปเอา
มาหาม
ไว้
ซื้อของรุ่นนั่นแล้วๆ
มาแล้วเทียบตำมาลาก
ขอบคุณคุณป้ามาก ๆเด้อครับ เด้อขอบคุณคุณป้าหลาย
มาจ่ายมาจ่ายเร็ว
ๆ ครับ
อันนี้เขาขายตัวนี้
เอาโน่
ขอบคุณคุณแม่มาอยู่ทางพี่
มาม่า
ขอบคุณคุณป้าที่กลับมา support ลูกหลานอีกครั้งหนึ่ง
อืมขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าที่ลูกหลาวเต่ามาหาลูกหาหลานหาแม่ใหญ่สอน
ดีใจเนาะใหญ่เนาะ ไข่เนี่ยเอาเป็นคนละ
แม่ใหญ่สอนจนว่าดีมกดีใจแห้งค่ะ
แต่ว่าแม่ยายสอนก็ยังปะผัวคือเก่า
โดยผัวก็ยังปลาคือเก่าค่ะ
ผัวยังบ่ได้เอา
อืม
ๆเดี๋ยวได้เงินแล้วคืนหาดีกัน
โตโน่มึง
แต่ยังว่าดีมกดีใจแห้งเนาะ
อีแม่เลาบ่ได้จากปะผัว ผัวปะเลา
แม่ ผัวถิ่มผัวปลาแม่ใหญ่สอนบ่อยากจะถิ่มผัว
อืม
แม่น
จับดีๆในล่าง โอ้ย กูหวาดเสียวดี
ใจ เนาะ
กูย้านหลุดลงมาเด
อืม
มาม่าอยู่ข้างหลังคุณเบิร์ดมาม่า
เปล่ารถเล่านอนกะรับดีใจ
หากลูกข้อยนี่บ่พอใจนี่ลูกข้อยนะ
นี่มาม่าอยู่พี่
ได้พันหนึ่งน่ะบ่พอใจลูกข้อยบ่พอใจก็เรื่องของมึงคันมึงเอาไปเบิดตั้งสองพันนั่นบ่เหลือ
แม่น เอาไปจะได้กับบท
บ่มีประโยชน์บ่เกิดประโยชน์
อืมบ่ละบ่ละได้บ่มี
อ้วนขนมมึงบ่นี่นะมึงสิเอาไปไสไปให้น้องบ่เออ
มันก็ยังคือห้าแสนน่ะโอน
ไปนอกไปกินเอง
เกินมาบ่อยาก
เดียว จะได้เรื่อยเงินพันหนึ่งร้อยบ่ละเรือดอกจะได้มันตกเลย
ยังป้าไว้ก่อน
ท่านพ่อดอกว่าสิ
โกงแล้ว
คุณป้าให้เราน่ะหมื่นหนึ่งแต่ว่า
คือบ่เอาเป็นซองด้วย
โอ้ยหมื่นหนึ่งก็
เป็นอาหารเขาเหลียวว่า
จะบอก
จะได้ออกปากซอกก็ซื้อบะเลียกให้เขา
เออเป็น
ปีโป้ปีโป้
อ้าวบ่ได้ผู้ย่าอีแม่ มาเว้าความกันก่อนเด้อยาย มาเว้าความกันก่อนย่ากับปู่เพิ่นอันแรกยายอันนี้มารับผิดชอบแม่คอยแม่
แม่เขาเสียหายไป
เออ ลูกเจ้าป้าแม่คอยน่ะ
เฮ็ดมาบ่ทันพ่อดอกก็ได้เท่านั้น
เรื่องไปแน่ของตัวโน่นี่ยังบ่
ยัง
ยังยังบ่ได้ไล่เขาก็ไล่ไปเสร็จ
ตัวนี้เขาได้ราคาพอดี
เนี่ย
เอาเอามาผิกให้น้ำ
มึงเสียไปกินอยู่ไสล่าง
เอาไม่ง่าย อันนี้แปดสิบ
อืม อีแม่อย่าลืมนะว่าตอนนี้บ่มีปู่บ่มีย่า
โดย
กับน้ำสี่แพ็คเด้อ
นี่เกินแล้วจ้ะ
อีแม่มาซื้อผักมาให้ย่าบ่แม่
แพ็คแพ็คละแปดสิบ
เออ
เกินแล้ว
เกินแล้ว
ลูกชายเขาบ่เอาเราแล้วแม่
แม่น
น่าจะแปดสิบบวกกันอีกก่อน
ปู่ย่าก็หายไปเลยลูกชายบ่เอาสิได้จ้ะอันเกินตัวใดเอาตัวใดออกจากสิพอดี
สองร้อยสี่สิบ
เกินแล้ว
ไอ้โน่ไปมาอีโน่บ่ได้พอเลย
เอา เอาออกทงหนึ่งขนมนั่นทิว
บอ
เออเอาออกนั่นแหละเออนั่นแหละ
น้ำน้ำแพงละหกสิบบาทแล้วบ่แม่นบ่หนู
ให้มาแปดสิบบาท
เออ กูลง
ยังไงวะน้ำสี่แค่หนึ่งสองสามสี่
หามานะแม่ได้เงินจะสองพันไว้ซื้อเค้กวันเกิดมึงหั้นเด้อ
บ่ค่ะ
บ่ว่าซั้น
เจ็ดสิบสาม
มาอีก
เจ็ดสิบห้าร้อยสามสิบตัวนี้ยังไม่ทันเลย
เอาได้ขนมบ่ลูกเขา
อันนี้คนไม้อีกเงินถึงสองพัน
เอาตัวนี้เรือตัวนี้
คนไม้อีกเงินสอง
ก็มาเอาของไป
เอาอันนี้
เงินถึงสองพัน
งานขนมซะอ่าน้อย
ขอบคุณหลาย ๆเด้อพี่น้องทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณคุณป้ามาก ๆ ครับผม
โดย
อืมขอบคุณหลายๆเด้อ
น้ำมันบ่
ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
เลี้ยงเรือเกลืออีกอิ่มน้ำสำราญคำป้ามาแล้วบ่ได้
นี่ขนมนี่คือเอานี่
อุกได้อ่างอะไรเด้อ
อีแม่บ่เอาหยังบ่
บ่แม่บ่เอาอย่างอีหยังแม่ก็ยังหลายจังด้วยแม่ก็
โอ้ โอ้
ยังคิด
เอาเงินไว้ซื้อให้บักหล่างกินบ่
บ่เลย
เอาของหน่อยพี่ใหญ่
ไป บ่ได้เอาดอก
น้ำสองร้อยสี่สิบ
ยางก็ยัง
อยากยังแม่ก็ได้กินอยู่
เออเออ อยากมันเบิ่งมันขาดเกินแม่ก็สิเอาไปร่วมหมด
แตงนัวหนึ่งสามศูนย์ เอา
ครบแล้วจ้า
เอาเอามาพริกนะ
มาพริกน้ำมันก็บ่ทันพ่อดอกเงินถึงสองพัน
เออ เอามา
เอามาอีก
เออ
พริกเอาจักโล
อืม มาซี่อีก โอ้ย มากำกับ
บ่แล้วกลับมา
ยันเขาบ่ให้คอันผัวคบบ่
บ่แล้วกลับมา
คือบ่ยื่นให้มันอีกพันหนึ่งนะให้มันค้นของเมื่อหืมยายสอน
การมัน การมันขบกับเงินกับแบกกันสิว่าได้ไรแต่เงินสองพัน
จกออกมาอีกพันหนึ่งนะน้ำเจ้านั่น
เอาเป็นสามบ่
ให้มัน
เออน่าจะแพ็คก่อน
มานั่งที่
ให้มันเป็นสาม
สี่แพ็คสี่แปดสามสิบสอง
ป้ามันก็จะเป็นหนวดกลาง
อื
เมื่อวานเช้าสี่
ม
นวด
ล่างหย่ามึงกูบอกว่าหัวลกหัวหล่อนแน่นอน
คือบอกแม่อันขนมหน่อย มาพริกโลหนึ่งบ่
บวกอีกร้อยสาม
เนาะ
เกิน
ยังเกินอยู่บ่นี่
เดี๋ยวขนมอีกแพ็ค
พัน
ไส
ขนมใหญ่แพ็คหนึ่ง
ของสองพันบักหล่างแบบดูเดือดมาก
เด็กพวก
คนมากินให้ตาเหลือกเลย
สูตรอันเครื่อง
ขอบคุณคุณยายนะแม่ลูก
ขอบคุณลีลาด้วยครับคุณยาย
ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อค่ะขอให้คุณยายอยู่ดีมีแรงเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยเลยครับคุณยายครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับคุณยาย
ส่วนผมบ่พอใจครับที่พ่อให้พันหนึ่ง
ไม่ได้ด้วย
อืมบ่ทันเว้ากูก็รู้ความคิดของมึงนั่นตะเนามึง
โมเมน
ขอบคุณครับคุณป้า ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
มาเรียกอันนี้